สาวพลอย เฌอมาลย์ไม่ปิดบังตอบชัดเมื่อถูกถามถึงแฟนหนุ่มค่ะ เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวแนวหน้าของเมืองไทยเลยแหละค่ะสำหรับสาวพลอย เฌอมาลย์บุญยศักดิ์หรือไลลาบุญยศักดิ์คุณมัมของเรานั่นเอง แม้จะผ่านไปนานแค่ไหน ชื่อเสียงและความสามารถของเธอก็ยังคงยืนหนึ่งในวงการบันเทิงอยู่ดีนั่นแหละค่ะ และถึงแม้ว่าจะมีหวานใจเข้ามาดูแลหัวใจของเธอ เป็นหนุ่มหล่อตานำข้าว ไม่มีผลกระทบต่อเรื่องงาน และชื่อเสียงแต่อย่างใดล่ะค่ะ และที่ช่วงเปิดตัวใหม่ๆก็ทำเอา IG แทบแตกกันเลยทีเดียว แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงภาพคู่กันสักเท่าไหร่นะคะ จนกระทั่งแฟนคลับเข้ามาถามแล้วล่ะค่ะว่า อยากเห็นมัมของเราลงรูปคู่กับแฟนอีกอ่ะ งานนี้คุณมัมไม่รอช้าจ้าเข้ามาตอบทันทีว่า UHK ค่ะ เป็นอันรู้กันทีว่าจบประเด็นข้อสงสัยที่หลายคนถามว่าแฟนหนุ่มนั้นหายไปไหนคะสรุปแล้วเขายังคงอยู่ด้วยกันอยู่นะจ๊ะ ไม่ต้องห่วง หวังว่ายังไงแล้วก็คงจะมีภาพมาให้แฟนๆได้ชมกันค่ะ